เด็ดผักหวานเนี่ยก็คือเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะเพราะเราเก็บมาเนี่ยมันจะมีตัวแก่ๆอยู่อย่างเงี้ย อันเนี้ยอ่อนๆอย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้ไม่ได้เก็บอยู่แค่2 วันนะ ปกติต้องเก็บเช้าเก็บวันเว้นวัน อันนี้เรา ไม่ได้เก็บพอเรามาปุ๊บมันจะยาวไงแต่ก็ดีเพราะว่ามันจะอ่อนมาก อันนี้เป็นผักหวานบ้านปลูกง่ายปลูกไว้ข้างรั้วเอาไว้ อันนี้ในที่เราเก็บมาเช้านี้นะ เดี๋ยว มี2เมนูก็คือเมนูแรกก็คือ ต้มจืดเมนูที่2ก็คือเป็น ผัด มันเป็นผัดเมนูที่2เป็นผัดนะ เอามาผัดไฟแดง อย่างเงี้ยเอาแต่อ่อนๆนะโคนมันที่เราเก็บมาไม่เอาเพราะว่ามันแก่เราไม่เอาเราจะเลือกอ่อนๆเลยเพราะมัน เรา ทานเองเนี่ยต้องอ่อนๆมันจะอร่อยครับหวานแล้วก็จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราเก็บไว้ถ้าเรากำขายเนี่ยมันจะพอดี พอคนที่เขาจะไปทานเขาก็ต้องมาเด็ดอีกทีหนึ่ง ผมจะเลือกเฉพาะอ่อนๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันอ่อนใช่ไหม เด็ดปลายมันนิดนึงอย่างเงี้ยครับ <coughs> อันนี้เป็นผักที่ จะออกได้ทั้งปีนะยิ่งเด็ดยิ่งออกแล้วก็ ไม่มีในเรื่องของ สารพิษเพราะว่าไม่ได้ฉีดยา คือออกตามธรรมชาติครับดีปลอดภัยเดี๋ยวนี้ผักในตลาดเนี่ย พวกผักคะน้าหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผมไม่ได้ซื้อ ผมจะใช้ผักตัวนี้แทน หนึ่งคือประหยัดสองคือปลอดภัยแล้วเราปลูกเองเนี่ยเรามั่นใจได้เลย 100% เลยว่า เราไม่ได้ฉีดยาเลยแล้วก็ยอดมันก็จะงาม แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการกินผักคะน้าผักกวางตุ้ง ผมก็จะปลูกเอง อันนี้เป็นข้อดี คือพอเราปลูกเองหนึ่งคือเราได้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผัก สอง เราได้ประหยัด แล้วก็ได้ของที่ปลอดภัยแล้วก็สดสะอาด มาไว้ทานเอง อันเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะ จะอ่อนมากแล้วเราก็จะเด็ดคือที่เราตัดแก่เพราะว่าคือเราต้องการแต่งมันด้วยไง เราก็ตัดเอาแบบให้มันดูทรงให้มันไอ้นั่นไปเลยอย่างเงี้ยจะอ่อนเห็นไหม ตัวนี้จะอ่อนนะเดี๋ยวเราพอผัดลงกระทะเนี่ยโอ้โห มันจะหวานแล้วก็กรอบมาก อันนี้นะ ถ้าเกิดใครมีที่น้อยๆเนี่ยปลูกข้างรั้วแนะนำเลยอันเนี้ยผักหวานบ้านเนี่ยดีจริงๆ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคือพอเราปลูกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอมันแก่มันจะมีเม็ดร่วงลงมา เราก็ไปเอาเม็ดมันอะที่มันออกงอกแล้วเอามาใส่ เอามาใส่ถุงเพาะไว้แค่นั้นเองแล้วเราก็ไปขยายปลูกง่ายๆลองดู แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของประโยชน์เยอะนะ ประโยชน์เยอะมาก ตัวเนี้ย คือพวกอะไรต้านอนุมูลอิสระอะไรเยอะแยะเลย ดี